ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ก็สมาธิดีค่ะ ก็คือเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเคยเห็นความเป็นธรรมชาตินะคะ ว่าเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ใจมันก็น้อมรับอะค่ะ แล้วก็เห็นความเห็น ไม่ว่าสัตว์ตัวเราแล้วก็ต้นไม้มันเท่าเทียมกันหมดเลยอะค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนั่ง2-3 วันเนี่ยมันปวดขมับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราก็เห็นมันแค่ มันก็เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะค่ะ มันก็คือเห็นมันเห็นเวทนาก็เวทนา ตัวเราก็ตัวเรา ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
อนุโมทนาด้วยนั่นแหละเวทนาก็เวทนาตัวเราตอนนี้ร่างกายก็ร่างกายปวดขมับก็เป็นอะไรเวทนาใช่ไหมตัวขมับก็เป็นรูปเป็นตัวนั่นเนี่ยแยกเวทนาแยกรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เนี่ยถือว่า อยู่ในธรรมสาธุนะสาธุ